คือเวลาเราลงไปในพื้นที่เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีตัวเด็กเองนะครับเขาก็ บางทีเขาก็ตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะฉันจะทำได้เหรอฉันจะเป็นนักข่าวได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าพอเราลงไปทำจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นว่าขบวนการที่ชวนเด็กเข้ามาทำเนี่ย เขาคิด ได้ดีมากคือเราเริ่มแรกเราก็ไม่ มองไม่ออกเหมือนกันว่าเขาจะคิดได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าพอเขามาคิดแล้วเนี่ยเขามีมุมมองของเขาประเด็นที่1ที่สำคัญมากก็คือว่า เราลงไปในฐานะคนนอกแล้วให้เขาคิดเรื่องของเขาเองนะครับพอเขาคิดเรื่องเขาเองเนี่ย มุมมองภาพที่เห็นภาพที่เขาคิดออกมามันเป็นจริงมากเรารู้สึกว่ามันเป็นจริงมากกว่าที่คนนอกลงไปทำด้วยซ้ำคนนอกที่ลงไปทำก็จะลงไปทำในโดยการมองจากคนนอก เราไม่เข้าใจจริงๆเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า คนที่ไม่ใช่เจ้าของเรื่องเนี่ยไม่เข้าใจเท่ากับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นเจ้าของเรื่องเพราะฉะนั้น การที่เราเอาเด็กมาเรียนรู้เรื่องของการ สื่อสารเนี่ย เพื่อช่วยให้เขาได้สื่อสารเรื่องราวของเขาเอง